สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็บันทึกคลิปนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สด นะครับ ก็ อยู่กับผมนะครับ ผู้จัดการหนึ่งนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไลฟ์ ขออภัยนะครับ <coughs> บันทึกนะครับ เป็นการบันทึก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงเลยนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ นะครับ ที่ท่านเห็นตรงหน้าผมนี่ก็คือวิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นวิหารของหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับ ซึ่งถ้าหลวงปู่นะครับกลับมานะครับ ก็จะมาจำวัด ที่นี่นะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะ มาถ่ายนะครับ กับมุมนี้นะครับ แล้วก็เอาไปลงใน Facebook นะครับ เดี๋ยววันนี้พานะครับ เดินเที่ยวเดินชมนะครับ กับบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะเห็นป้ายนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ ยินดีต้อนรับ กรุณานะครับ จอดรถและดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีจุดลงทะเบียนนะครับ ชมช้างฟรีห้องน้ำสะอาด ดื่มกาแฟสดนะครับ นี่ก็เป็นพนักงานนะครับ ลงไปเก็บตู้บริจาค นะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
นะครับ นี่นะครับวิวสวยนะครับ เดี๋ยวนะครับเดิน ลงไปตรวจงานกันข้างล่างนะครับ ว่าพนักงานทำความสะอาด คอกช้างแล้วหรือยังนะครับ ก็ถึงแม้จะเป็นคลิปนะครับ ก็ใต้คลิปนี่สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ <coughs> นักท่องเที่ยวนะครับ วันหยุดนะครับอยู่ ใกล้เคียงนะครับ บริเวณในหรือว่าพื้นที่จังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับขอนแก่น แล้วก็ นะครับยโสธรนะครับ อุบลนะครับ ก็แวะเวียนกันมาเที่ยวได้ครับ มาดื่มกาแฟเป็นกาแฟขี้ช้างนะครับ แล้วก็ กาแฟพรีเมียมนะครับ พูดถึงกาแฟพรีเมียมนะฮะกาแฟพรีเมียมเนี่ยราคาเริ่มต้นที่แก้วละ45 บาท เป็นกาแฟร้อนนะครับถ้ากาแฟเย็นเริ่มต้นที่55 บาท กาแฟพรีเมียมก็คือนำผลเมล็ดกาแฟที่เป็นออร์แกนิกนะครับจากไร่เดียวกันที่นำมาให้ช้างรับประทานหรือว่าช้างกินนะครับที่นี่ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็นำเมล็ดกาแฟมาล้างทำความสะอาดตากแดดให้แห้งนะครับเมื่อตากแดดแล้วนะครับ ก็วัดความชื้นใส่เครื่องเป่าลมร้อนนะครับแล้วก็นำมาบ่มในห้องนี้นะครับ ในโรงงานผลิตกาแฟนะครับ นี่ครับ นะครับบ่มนะครับให้ได้ ระยะเวลา 3-5 ปี นะครับหลังจากนั้นก็ ค่อยนำเอาออกมาสีเอากะลาออกนะครับแล้วก็คั่ว ตามอุณหภูมินะครับที่เราต้องการ เมื่อคั่วเสร็จแล้วนะครับก็นำกาแฟไปบด นะครับหรือว่าจำหน่ายเป็นเมล็ดกาแฟคั่วนะครับสองรูปแบบนะครับก็คือจะมีกาแฟ บดนะครับแล้วพร้อมดริปนะครับหรือว่านำไปเข้าเครื่องได้เลย แล้วก็เมล็ด นะครับคั่ว ถ้าใครมีเครื่องบดก็สามารถนำไปบดได้นะครับ เดี๋ยว เสร็จยังเขต แล้วของไอ้ การน้องก้านกล้วย นี่นะฮะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลงมาตรวจงานนะครับ ก็จะเจอน้อง สงกรานต์ นะครับเพิ่งจะ กินน้ำเสร็จนะสวัสดีครับสงกรานต์สวัสดีครับ นี่นะกำลังกินอย่างอร่อยนะครับ นะครับพลายดอยนะครับพลายดอย พลายดอยสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ นะครับ พลายจอนนี่นะครับ พนักงานก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ พลายก้านกล้วยนะครับ พลายก้านกล้วยนี้อยู่ในอาการตกมันอยู่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับเพราะว่า ช้างจะได้ไม่ ติดนะครับเกี่ยวกับพวกโรคนะครับผื่นคันนะครับ ครับเดี๋ยว นี่ก็พนักงานเพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จนะครับ ก็มา เยี่ยมชมนะครับ ทำบุญนะครับช่วยเหลือช้างนะครับก็หยอดที่ตู้บริจาคนะครับ เวลาไลฟ์สดนะครับแล้วก็ผมเดินไปด้วยเนี่ย สัญญาณ Wi-Fi มันก็จะกระตุกหรือหมุนๆนะครับแต่ถ้า บันทึกคลิปนะครับแล้วก็นำไปลงนะครับทีหลังก็จะไม่เป็นไรนะครับ <coughs> แสงย้อนนะครับ เดี๋ยวไปชม แม่พังคำแพงกันนะครับเดี๋ยววันนี้เดินออกกำลังกายด้วย เดินอ้อมข้างหลังเลยนะครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ เราสามารถนะครับมาเดินออกกำลังกายนะครับได้นะครับ ชมนกชมไม้นะครับ มีอาหารปลาจำหน่ายนะครับ อาหารปลาเนี่ยก็จะ ที่จำหน่ายก็คือเพื่อจะนำเงินนะครับไปช่วยเหลือน้องหมานะครับวันนี้ก็ มาปล่อยไว้แล้วนะครับมาปล่อยอีกแล้วสองตัว จะพูด2เชือกอีกแล้วนะครับ นี่กำแพงนะเดี๋ยวให้ดูกำแพงนะ ที่ถมดินเข้าขึ้นมานะครับ นี่นะครับนี่ผมยืนอยู่นะผมยืนก็ กำแพงเนี่ยเอวนะ แต่ว่าถ้าเรามองลงลึกไปข้างล่างนี่ครับนี่ครับ จากพื้นดินข้างล่างเนี่ยก็ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรกว่าๆครับ เนี่ยต้นไม้นะครับทุกต้นเนี่ยท่านธนบดีนะครับหลวงปู่ นะครับปลูกเองนะครับ ปลูกเองส่วนถนนคอนกรีตเนี่ยฮะก็ ทำกันมาเรื่อยๆนะครับช่วงนั้นนะครับ รู้แต่ว่านะครับใช้เงินเป็นจำนวนเยอะนะครับถึงจะ สร้างที่นี่มาสำเร็จได้แต่ก่อนเป็นป่าหมดเลยครับ เป็นป่า นะครับไม่เป็นป่าแล้วก็บินเป็นดินโคลนนะครับ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้จะต่ำไปกว่านี้อีกแต่ถมดินมานะฮะถมดินมาขึ้นมามันเลยสูงนะครับ นี่ก็ นะครับด้านหลังของ อาคารเรียนแล้วก็โรงคั่วกาแฟ นะครับเป็น ที่นักท่องเที่ยวนะครับมาให้อาหารปลา ครับ เดินไปด้วยนะครับคุยไปด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ พาชมนะครับพาชมด้านหลังบ้างนะครับ เดินผ่านแต่ ด้านหน้าบางครั้งก็นำ นะครับช้างเดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็เดินตามช้างนะครับสัญญาณก็ขาดขาดหายหายบ้างนะครับบางท่านก็ไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับเลยมาบันทึกคลิปนะครับเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับให้รับชมกันนะครับ ก่อนที่ท่านธนบดีพรหมสุขนะครับประธานศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับจะมาอยู่ที่นี่ก็เป็นป่า นะครับแล้วก็ได้ หาเงินนะครับทุกช่องทางนะครับ ชวนผมนะครับมาอยู่ นะครับมาอยู่ แล้วก็ มาช่วยกันนะครับ ก็ได้ยิน จากหลวงปู่นี่แหละครับหลวงปู่ เทศนะครับเกี่ยวกับเรื่องช้างในการอนุรักษ์ช้างนะครับ แสงย้อนนิดนึงนะครับ ย้อนแสงย้อน โอ้สับสนกับภาษาใต้ภาษากลาง นี่นะครับกำแพงสูงนะฝั่งนี้ ก็ยังต้องซ่อมแซมอีกเยอะครับ นี่ห้องน้ำก็ต้องห้องน้ำใช้ได้นะฮะควานช้างใช้อยู่แต่ ก็ต้องซ่อมแซมอีกนะครับ เป็นไงบ้าง อาบน้ำไหมวันนี้ นี่นะครับควานโป่งนะครับ กับพังนะครับ คุณแม่คำแพงนะครับ แม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนสวัสดียังไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เยี่ยม
ไหนเสียงยังไงเสียง
อย่าสวยเร็ว
แหมถ้ามีกล้วยเนี่ยโอ้ยแม่เนี่ยนะครับ อ๋อกล้วยมีนะฮะเดี๋ยวเอาขออนุญาตเอากล้วยแม่ก่อน เสียงไงเสียงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะเอา นะครับก็พามาเยี่ยมชมแม่คำแพงนะครับให้หายคิดถึงนะครับ ทักทาย FC หน่อยครับวันนี้บันทึกคลิปนะครับ สวัสดีเสียงยาวๆสวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ โอเคค่ะเอาค่ะ ดูนะครับ ครับแล้วก็ นะครับนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมาเยี่ยมชมนะครับแม่คำแพงนะครับ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ด้านหน้านะครับของ วิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นประติมากรรมนะครับจาก ยุคสมัยช่วงพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบนะครับมาถ่ายรูป พาไปลงสตอรี่นะครับ TikTok บ้างนะครับ Facebook บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลานะครับตอนที่หลวงปู่ อยู่นะครับก็จะประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ นี่นะครับ มุมนี้ก็จะสวยนะครับ นะครับถ้านักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวนะครับก็สามารถจับ Wi-Fi ฟรีนะครับทุกจุดแต่เวลาเดินไปนะครับก็ต้องจับใหม่ทุกครั้งนะครับจะมี Wi-Fi ก็ตั้งแต่จุดที่ 1 จนถึงจุดที่ 5 นะครับที่ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ นะครับ ได้รอบหนึ่งนะฮะ เดินนะครับก็คุยไปด้วยประมาณ 10 ถ้าเดินจริงๆก็น่ามาประมาณ 15 นาทีนะครับเดินเล่นๆนะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะฮะรูปหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับเป็นผู้ก่อตั้งและก็ริเริ่ม ในการที่จะสร้างนะครับพื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นที่ศึกษานะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับแล้วก็การ แต่ก่อนหลวงปู่จะทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับแต่ไม่สามารถกระทำได้นะครับเลยตั้งเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ เมื่อตั้งเป็น ศูนย์อนุรักษ์ช้างแล้วนะครับเราก็ได้ผลิตกาแฟขี้ช้างนะครับ ได้จับจ่าย ซื้อมาขายไปนะครับโทษทีครับพูดผิด มีการซื้อมาขายไปนะครับเลยก่อตั้งเป็นบริษัทช้างทองคำประเทศไทยขึ้นมานะครับ นี่ครับหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีนะครับ ด้านบนก็ลานจอดรถนะครับนักท่องเที่ยวจอดรถที่นี่นะครับแล้วก็เดินลงไป เมื่อสักครู่นี้ที่ผมนะครับนำไปชมนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับจะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้นะครับเป็น นะครับอาเปิลนะครับนี่นะครับ อาเปิล นะครับอาเปิลเนี่ยณตอนนั้นดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นยศพันตำรวจเอกนะครับอุดมศักดิ์เปลี่ยนขำนะครับ นี่ครับเป็นผู้นะครับช่วยเหลือศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำมาตลอดนะครับ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลย วันทำงานนะฮะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือจะมีบ้างนะครับ เนี่ยร้านกาแฟผมก็ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วครับ ครับก็นะครับวันนี้บันทึกคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ความเป็นมาของ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำที่จังหวัดมหาสารคาม นะครับ และก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับช่วยเหลือพวกเรามาตลอดนะครับ ติดตามพ่อพลายเอกชัยนะครับเหตุการณ์ร้ายๆนะครับ ที่เราพยายามที่จะ พูดนะครับแล้วก็สื่อออกไปให้กับ ประชาชนคนไทยได้รับทราบนะครับว่า วงจรนะครับขบวนการ นะครับมันมีอยู่จริงนะครับที่ ต้องการนะครับซื้อช้างบ้างเปลี่ยนไมโครชิปบ้างนะครับตะเวนหาช้างสวยๆนะครับแล้วไปโกหกนะครับเจ้าของช้างว่า ช้างไม่สวยบ้างเป็นช้างธรรมดาบ้างนะครับขอซื้อในราคาถูกบ้างแล้วก็นำไปรวมไว้ในที่ตนเองนะครับ พอถึงณเวลานั้นๆนะครับโอกาสสำคัญก็จะ นำช้างเหล่านี้ประกอบพิธีนะครับ บางเชือกก็เป็นทูตนะครับบางเชือกก็ถวายนะครับ ก็แล้วแต่โอกาสนะครับกับคนเหล่านี้นะครับลองไปค้นประวัติย้อนหลังได้ว่าส่วนใหญ่นะครับใครเป็นผู้นำช้างไปถวายนะครับ ฝากให้คิดนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ก็ปกติจะปลูกหญ้านะ ตอนนี้เพิ่งตัดไป เลยดูไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเมื่อเรามีความพร้อมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องหญ้านะครับ ก็น่าจะเป็นการจัดสวนหย่อมนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้เหมาะสมนะครับ เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้นะครับปลูกหญ้าสำรอง ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นอาหารช้างนะครับ เลยดูโทรมๆเก่าๆนิดนึงนะครับ ส่วนวิหารนะครับศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะทำให้เสร็จนะครับ ข้างในก็จะ ท่านประธานนะครับ จะ แจ้งว่าจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เด็กเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ครับ ร่มเย็นครับสวยเป็นอีกที่น่าเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เที่ยวฟรีด้วยครับ นะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้จักก็ เส้นบรบือนาดูนเลยครับ นะครับ ผ่านมาเข้าทางบรบือทะลุมาที่ พระธาตุนาดูนนะครับ ก็จะถึงตำบลนาข่านะครับ อยู่ห่างจากตัวตำบลนะครับ ตัว บ้านนาคาเนี่ยประมาณ 2 กิโลนะครับ อยู่ห่างกับพระธาตุนาดูนประมาณ 13 กิโลนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ฝากทุกท่านประชาสัมพันธ์นะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำวันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอให้บารมีนะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยดูแลปกปักรักษาทุกท่านนะครับ FC ครับ สวัสดีครับ